ครับท่านผู้ชมครับหลายวันแล้วที่บ่าวสมบัติไม่ได้รายงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยเอางานเกี่ยวกับการก่อสร้างสะพานไทยลาวมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมมองเห็นไกลๆนะเขากำลังยกเหล็กแท่งเหล็กนะครับที่จะไปหย่อนลงหลุมที่เขาเจาะแล้วนะครับจะเป็นเสาเข็มนะครับแต่เขาไม่ได้อย่างที่บ่าวสมบัติได้พูดไปแล้วว่าเขาไม่ได้ตอกตอกเสาเข็มเขาเจาะเสาเข็มนะครับพอหย่อนเหล็กลงไปในหลุมแล้วก็จะเทความลึกของหลุมนี้ก็ประมาณสักสามสิบเมตรได้เห็นเขาพูดอย่างนี้นะกว้างก็กว้างครับประมาณหนึ่งเมตรได้ความกว้างของหลุมนี่นะบ่าวสมบัติได้ดูแล้วล่ะว่ามันกว้างจริงๆนะครับเขากำลังหย่อนเหล็กลงไปในหลุมครับท่านผู้ชมงานก็ทำไปเรื่อยๆของเขาเราก็ไม่ได้รายงานที่เท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้รายงานเท่าไหร่วันนี้ก็เข้าพื้นที่ก็เลยถ่ายคลิปนี้นะเราเลยชมกันว่าเอ๊ะงานนี้ก่อสร้างสะพานไปถึงไหนทางไหนกันอยู่ในปัจจุบันนะครับเป็นแท่งเหล็กนะครับที่จะหย่อนลงไปในหลุมนั่นนะครับท่านผู้ชมพอหย่อนลงไปแล้วก็จะเทด้วยเทปูนลงไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเสานะครับพี่น้องก็เขาก็อันนี้ที่ตามบ่าวสมบัติได้ดูน่าจะเป็นเสาที่สามแล้วนะครับที่กำลังจะเทนี่เสาที่สามเสาต้นหนึ่งนี้เสาสะพานต้นหนึ่งนี้ก็จะมีอยู่เสาเข็มก็จะมีอยู่สี่สี่เสานะครับเห็นเขาพูดอย่างนี้นะมีสี่เสามีสี่ <laughs> ทำแบบนี้ก็ก็ถือว่าได้ได้เร็วนะครับได้เร็วได้รวดเร็วมากๆเลยดีอาจจะเร็วกว่าตอกด้วยนะครับหรือยังไงนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้วิธีต่อเขาใช้วิธีเจาะแล้วก็เทปูนลงไปมากครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีภาพอีกภาพหนึ่งก็อยู่ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมก็ชมไปก็จะมีเสาที่เขาเทเสร็จแล้วอยู่ประมาณสักสองเสาที่โผล่ขึ้นมาดินบ่าวสมบัติจะซูมให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นกันว่าจากตรงวันโน้นมาถึงวันนี้ก็หลายวันแล้วนะครับก็ได้สามเสาเสาที่สามกำลังจะเทนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าที่กำลังถ่ายทำนะครับท่านผู้ชมฝั่งทางโน้นเขาก็ทำเหมือนกับเรานะครับเขาก็เริ่มทำเหมือนกับเรา หรือจะคนทำเป็นผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับบ่าวสมบัติก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องของเขานะครับเราไม่ได้ลงลึกไปนั้น เรารายงานเฉพาะความคืบหน้านะครับใครจะทำฝั่งไหนก็แล้วแต่ใครจะทำนะครับ งาน รายงานเฉพาะความคืบหน้าของงานทำสะพานไทยลาวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำ แล้ว ต่อเสาเข็มแล้วนี่เขาจะทำหล่อเสาด้วยไหมหรือยังไงบ่าวสมบัติก็มาได้ถามเขานะครับ หรือจะหรือจะเจาะให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะหล่อนะครับ ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ เจาะแล้วก็หล่อหรือว่า เจาะให้หมดเทเสาหมดแล้วถึงหล่อครั้งเดียวก็ก็ผลก็คงจะพอๆกันนะครับนี่ครับท่านผู้ชมที่มองเห็นอยู่นี่จะเป็นเสา นะครับอ่า เสา เสาปูนนะครับเสาปูนที่ เอ่อเขาทำ เขาหล่อแล้วเสร็จไปสองเสานะครับท่านผู้ชม เสร็จไปสองเสา เดี๋ยวรอให้ภาพนี้ผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวสมบัติทำปกนะครับก็เลยมารบกวน เสียเวลาเราชมนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรนะครับประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อที่จะได้ ชมกันต่อไปว่าเออเขา ต่อหม้อต่อเสาที่เขาเทแล้วมันเป็นยังไงรูปร่างลักษณะ โครงการก่อสร้างสะพานไทยลาว ติดตามข่าวสารเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เรายังตามอยู่นะครับแต่ก็ยังตามห่างๆนะครับเนื่องจากมีแฟนคลับอยากจะดูอยากจะเห็นก็เลย เอามาฝากท่านผู้ชมจริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้เขาไปพื้นที่เขานะครับบ่าวสมบัติถ่ายอยู่ ถนนนี้นะครับถนนสองสองก็ซูมเอานะครับ เดี๋ยวไปรบกวนเขามากก็ คงไม่ดีนะครับเขากำลังทำงานของเขาอยู่ เราก็ไปถ่ายเดี๋ยวจะไปยุ่ง ไปวุ่นวายกับเขาอีกจะวุ่นวายอีกก็เลย เราก็ทำงานของเราเขาก็ทำงานของเขาไปนะครับ ถ้าโผล่ขึ้นมาจากดินนั่นนะครับท่านผู้ชมสองเสา โผล่ขึ้นมาจากดิน ตรงนี้ ทางซ้ายมือเนี่ยครับที่เห็นนั่นนะโผล่ขึ้นมาจากดินเทแล้วสองเสานะครับท่านผู้ชม เสาที่สามกำลังจะเทโน้น นี่ครับท่านผู้ชมที่มองเห็นก็โผล่ขึ้นมานิดหน่อยแต่สุดท้ายเขาก็ต้องทุบอยู่ดีเนื่องจากว่าเขาต้องขุดลงไปอีกนะครับถึงจะเทฐานได้นะครับ เป็นอย่างนั้นนะพอโผล่ขึ้นมาก็ทุบอยู่ดีนะครับเทคทุบเอาเหล็ก แล้วก็ขูดลงไปอีกประมาณสักเมตรหนึ่ง ที่จะเทเสาเทฐานนะครับท่านผู้ชม จะเป็นอย่างนั้นทุกทุกอันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสา บ้านหรือเสาอะไรก็แล้วแต่ต้องทุบลงไปแล้วก็ขุดลงไปประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็เทฐานขึ้นมาถึงจะเทเสาได้นะครับพี่น้อง เอาภาพงานก่อสร้างมาการทำไปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เขากำลังลงเสาเข็มเป็น นี่เสาเหล็กเป็นแท่งสุดท้ายแล้วครับทั้งหมดมีสามแท่งนะครับ แท่งละอ่าก็แท่งละประมาณ สิบเมตรได้นะครับรวมเบ็ดเสร็จก็สามแท่งก็สามสิบเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับ พี่น้องครับ เอาไว้พบกันที่หน้าครับท่านผู้ชม เป็นแท่งที่สามแท่งสุดท้ายครับที่เขากำลังก่ออยู่ตอนนี้แท่งเหล็ก ยาวเลยครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม